ลูกเอ๋ย จงจำไว้เถิดว่า การรักและดูแลบิดามารดา ด้วยใจที่บริสุทธิ์และกตัญญูสูงสุดนั้น คือรากแก้วแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ผลบุญนั้นจะส่งผลทันตาเห็น ประดุจแสงสว่างที่ส่องนำทางชีวิตเจ้า ให้พบแต่ความเป็นสิริมงคล อานิสงส์อันเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเจ้า หนึ่ง ทรัพย์ไม่ขาดมือ การเงินจะไหลเวียนคล่องตัว ไม่อับจน เพราะบุญนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งโภคทรัพย์ สอง มีแต่คนค้ำจุน เจ้าจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างอยู่เสมอ ยามตกต่ำไม่เดียวดาย สาม คบแต่บัณฑิต ชีวิตจะรายล้อมด้วยคนดี มีคุณธรรม นำพาเจ้าไปสู่สิ่งที่ดีงาม สี่ แก้ปัญหาได้ทุกครั้ง ทุกอุปสรรค ทุกวิกฤต จะมีปัญญาและทางออกรออยู่เสมอ เจ้าจะผ่านพ้นไปได้อย่างสง่างาม จงรักพ่อแม่สุดหัวใจไว้เถิด แล้วผลบุญอันยิ่งใหญ่นี้จะติดตามคุ้มครองเจ้าไปในทุกย่างก้าวแห่งชีวิต